นอนายพอเอาแล้วสิเดินดงดันป่าอุปมาใส่เรื่องนิทานข่าวข่าวสาร พัดภาคบ้านคือดังขุนทึงไปหาดึงเครือมันอยู่ดงพงดาว ขุนทึงเท้าลาพ้นเข้าป่าเก็บลูกค้าแสบร้อนนอนสนป่ากอง เสียงนกฮ้องคือปีแคนสาบ มองดูดาวดังแสงไฟฟ้าสุริยาวลมตองเสียงลมกวยกิ่งลมพัดติงอาไม่คือไข่คุยซอเท้าคิดเท้าเท้าคิด
ไม่ลูกเอาบอนนี่บอนมันซ่อนสองเทื่อไว้
มองมองดูดาวดังแสงไฟฟ้าสุริยาวลมตองเสียงลมกวยกิ่งกวยกิ่งลมพัดติงอาไม่คือไข่คุยซอเท้าคิดพอภาคพอบ่มีเฮือน เดือนดาวใสส่องเงากวางกัง ฟังเสียงร้องสักกุณาบินสื่นนกมันบินวืนวืนมาเข้าเพิงบา สัตว์สัวซาเนื้อปลาเสือสิง สัตว์สัวซาเนื้อปลาเสือสิงเพิ่นว่าเรากะทิ้งเมยเรามายอมเท้าสมเผาน้องคุณถึงคิดที่อีนางนี้โดดเต้นบ่าเท้าบ่เลียว แสนสีบอกะจังว่านอได้เกี่ยวจะฝ่าวไตคอนนี้นี่เอ้ยนี่ให้มึงเลี้ยวมามองส่องบ่าทางนี้ นางนี่ให้สมความบาเก่าคุณบ่สมนอเท้าจำให้ห่างนี้อนิจจาจังมานอยายี่คุณถึงรักนางนี่ทำให้ห่วงอาวรณ์โคจรดันไปชมจันโคกจันเด้อโคกจันต่อคู่ไปดูแล้วกินหอม กินหอมไปดูแล้วกินหอม
สี
สีหน้านวลแคนมวนไว้ก่อนเท่านั้นมา
เออเอากินข้าวเลยตื่นมา
พากัน